สวัสดีครับ ผมขิม Kunchai Kunkoon นะ ก็วันนี้ ผมจะมาบอกวิธีการทำให้ผู้ติดตามเราเพิ่มขึ้นนะ อย่างเช่นเพิ่มขึ้นวันละ100วันละ100ผู้ติดตาม 1,000 ภายใน 4 ชั่วโมงเงี้ย แล้วก็ทำให้คนดูเราเพิ่มขึ้นด้วย นะ เรามาข้อที่1เนี่ยผมจดก่อนที่จะพูดนะ ผมจดเอาไว้เนี่ย เพราะผมจำไม่ได้อะแต่เนี่ยความคิดผมทั้งนั้นนะ ผมเป็นคนคิดทุกอย่างเลย แต่ผมจำไม่ได้แค่นั้นนะ มาเรามาข้อที่1ข้อที่1นะ เวลาเปิดคลิปควรพูดว่าให้ติดตามช่องผมกันด้วยนะ คือการพูดเชิญชวนให้คนอื่นติดตามเรานะ ตอนเปิดคลิป คนอื่นเขาจะได้คอยตามสนใจเรานะ แล้วก็ค่อยเสนอเนื้อหาที่เราอยากให้เขาดู ค่อยเข้าเรื่องเอาง่ายๆ มาข้อที่2ผมไม่แนะนำให้คอมเมนต์แลกเปลี่ยนผู้ติดตามกันนะครับ อันนี้ไม่ควรเลย มันเหมือน กับเด็กเห่อมอยอ่ะ เหมือนเด็กเห่อหมอยอ่ะ มัน เหมือนยังไงอ่ะ มันไม่เอาเป็นว่ามันไม่ควรนะครับ แค่นี้แหละเรามาข้อที่3ชื่อคลิปควรตรงกับเนื้อหาในคลิปนะครับ อย่างเช่นนะ เราทำคลิปเกี่ยวกับตกปลาเราควรเขียนว่าวันนี้เราจะมาตกปลากันนะอันนี้ยกตัวอย่างนะ วันนี้เราจะมาตกปลากัน และ ในคลิปเราต้องเห็นเราตกปลาด้วยนะ เราต้องตกปลาจริงๆนะ ไม่ใช่ว่าคลิปชื่อคลิป วันนี้เราจะมาตกปลากัน แต่ว่าเนื้อหาไปเล่นเกมเฉยเลย ในคลิปมาเล่นเกมเฉยเลยอย่างเงี้ยก็ไม่ได้ ข้อที่4การติดแฮชแท็ก แฮชแท็กนี้ก็ช่วยดันคลิปเราเหมือนกันนะ ถามว่ามันช่วย มันก็ช่วย แต่ว่าเราควรติดแฮชแท็กให้ตรงกับเนื้อหาอย่างเช่นอ้าวตกปลาอีกแล้ว คลิปชื่อคลิปเนื้อหาในคลิปตกปลาแฮชแท็กเราก็ต้องตกปลาด้วย ถ้าสมมติแฮชแท็กเขียนว่านักร้องเงี้ยไม่ได้ มันจะทำให้คนดูปัดคลิปเราทิ้ง มาข้อที่5ข้อสุดท้ายแล้ว เวลาปิดคลิปเนี่ยไม่ควรแปะลิงก์เชิญชวนให้ดูให้ติดตามคลิปเรานะ แต่เราควรพูดเชิญชวนด้วย เพื่อให้คนดูสนใจในคลิปเรานะ ไม่งั้นคนดูเขาจะปิดคลิปเราทิ้งนะ คล้ายๆข้อ1เลยแต่ต่างกันที่ต้นคลิปกับท้ายคลิปแค่นั้นน่ะ ก็ เป็นไงบ้างครับ มันจะได้ผลไหมในปี 2023 นะ ก็ ฝากติดตามผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม